โอเคครับ ก็สำหรับในตอนนี้เดี๋ยวเราจะมา เขียน Script ตัว game guardian กันนะครับ ว่ามันเขียนกันอย่างไรนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะในคลิปแรกเนี่ยผมจะ สอน setup ตัว วิธีการเขียนก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ ลองเขียนหน้าเมนูแบบง่ายๆดูก่อนนะ ก็ เนื่องจากผมอาจจะไม่ได้ถนัดการเขียนโค้ดในโทรศัพท์มือถือเนาะแล้วผมก็ใช้ตัวโปรแกรมจำลองนะครับ เพราะงั้น ผมก็ขอเขียนโค้ดบน VS Code แทนละกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเขียนบนโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็มันก็ทำได้นะ ก็หาพวกแอป Text Editor อะไรพวกนี้นะมาเขียนเอานะครับ แต่ว่าเพื่อให้ง่ายสำหรับผมแล้วกันนะครับ ก็ ผมใช้ตัว LD Player นะครับ มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่ชื่อว่า share นะครับ folder นะครับ ซึ่งไอตัวโฟลเดอร์ที่อยู่บน PC เนี่ย ในเนี้ย กับในของ Android เนี่ย มันจะ เป็นอันเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดผมสร้างไฟล์ในนี้นะครับ ผมจะลองสร้างไฟล์ในนี้ ไฟล์ text ธรรมดาเนี่ยนะครับ ในนี้ก็จะมีไฟล์ด้วยนะครับ ผมกด refresh ไปเนี่ยเห็นไหม ในนี้ก็จะมีไฟล์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะงั้นผมก็จะเปิด โฟลเดอร์นี้ ที่มันแชร์กันเนี่ย ในVS Code นะครับ โอเค ผมอาจจะ setting ให้ฟอนต์มันใหญ่ขึ้นนิดนึงแล้วกันนะครับ เอาสัก24 แล้วกันเนาะ น่าจะพอดีนะครับ อ่ะทีนี้ ผมก็จะเขียน Script แบบง่ายๆแล้วกัน ผมตั้งชื่อว่า app.lua นะครับ lua นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆอ่ะ ทีนี้ ในตอนนี้ผมก็จะสอนสร้าง choice นะครับ choice เราก็จะใช้ gg นะครับ dot choice นะครับ choice นะครับ choice ซึ่ง ใน choice เนี่ยมันจะมีพารามิเตอร์นะครับ 3 ตัวนะครับ ก็คือตัว item นะครับ ตัวแรกก็คือ item นะครับ เราอยากจะใส่อะไรลงไปบ้างนะครับ ก็ใส่ปีกาเข้าไปนะครับ ใส่ปีกาเข้าไป แล้วก็ตามด้วยข้อมูลนะครับ ที่เราอยากจะใส่ลงไปเนาะ ก็ อาจจะเป็นอะไรดีอะเป็นอ่ะสมมุติว่าเป็น aimbot แล้วกันนะ อันที่ 2 เป็น ESP อะไรเงี้ยนะครับ อันที่ 2 เป็น ESP เนาะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้ เราลอง เปิด GG ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือก process เป็นอันไหนก่อนก็ได้นะ เลือกไปก่อนนะครับ โอ้ย เลือกนะครับ ผมเลือกเป็นตัว launcher แล้วกันนะ แล้วก็มาที่หน้าค้นหานะครับ แล้วก็กดไปที่ตัว run นี้นะครับ ปุ่มนี้นะ แล้วก็ไปเลือกสคริปต์ของเรานะครับสคริปต์ของเราเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับ ผมเก็บไว้ใน mint share แล้วก็ picture นะครับ ก็ไปที่ folder ผมต้องย้อนกลับไปอีกนะครับ ไม่แน่ใจได้ไหม ได้เนาะ โอเค แล้วก็ mint นะครับ mint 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 นะครับ แล้วก็ share แล้วก็ picture นะครับนะก็จะเป็นสคริปต์ที่เราเพิ่งเขียนเมื่อกี้นะครับ app.lua นะครับ ลองรันดูนะครับ ก็จะเห็นว่า เราก็จะได้เมนูขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น import นะครับ แล้วก็ esp แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็พอกดไปปุ๊บมันก็สิ้นสุดการรันสคริปต์นะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะ จริงๆเราสามารถใส่อีโมจิได้นะ เดี๋ยวผมอาจจะลองใส่ดู import ใช่ไหม import นะสมมติว่าใส่รูปหัวใจแล้วกันนะครับ esp เป็นอะไรนะครับ esp อาจจะ โทรโข่งแล้วกันนะครับ อ่ะแล้วลองรันดูซิ มันจะได้ไหมนะครับpath มันยังเป็น path เดิมนะครับ ก็กดไปเห็นไหมก็สามารถใส่อีโมจิได้นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ มันก็จะมี option เพิ่มนะครับ ก็เป็นพารามิเตอร์ตัวที่ 2 นะครับ ตัวนี้ก็คือเราจะเลือก ข้อมูลอะไรนะครับ ก็มันมี 1 กับ 2 นะครับ เราสมมติว่าเรา 2 อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะ ลองดูนะ สิจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ รันใหม่ เห็นไหม มันก็จะเลือก default เอาไว้นะครับ ว่าเป็นอันที่ 2 นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เราก็สามารถใส่ message ได้นะ เป็นอีกพารามิเตอร์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น อะไรดีอะ เมนูแล้วกันนะ เมนูนะครับ ลอง test ดูซิ เป็นยังไง เมนูเห็นไหมก็จะขึ้นเมนูแบบนี้นะครับ เป็นชื่อเมนูแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ซึ่ง ตัว choice เนี่ย เราสามารถประกาศตัวแปรมารับได้นะครับ อาจจะเป็นเมนูนะครับเท่ากับ gg choice อย่างนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วลอง ผมไม่แน่ใจว่าปริ้นแล้วมันจะขึ้นข้อมูลให้ไหมนะลองดูก่อนแล้วกันนะครับ รันดู ชึบ run ดู ผมเลือก ข้อมูลไปปุ๊บ มันก็จะปริ้นข้อมูลเป็นเลข 2 ออกมานะครับ ก็คือ ตัวที่เราเลือกไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดผมเลือกอันหนึ่งเนี่ย มันก็จะปริ้น1นะครับ aimbot ก็คือ 1 นะครับ กดไปปุ๊บ เห็นไหมในสคริปต์ก็จะปริ้นเลข 1 ออกมานะครับ เพราะงั้นเราก็สามารถที่จะเอาตัวแปรเมนูเนี่ยมาเช็คได้นะครับ อาจจะสมมติว่าถ้าเลือก aimbot จะให้ทำอะไรนะครับ เราก็ if ไปนะครับ เมนูเท่ากับ1นะครับThen นะครับ แล้วก็ end ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิด มัน end if ไหม end เฉยๆเนาะ <laughs> บางทีผมก็จำไม่ได้นะ แล้วก็จะมี else นะครับ else if เมนู เท่ากับ 2 อย่างเงี้ยนะครับ then จะให้ทำอะไรนะครับ สมมุติว่า ถ้าเลือกเมนูที่ 2 ก็คือesp work esp work นะครับ แต่ถ้าเลือกเมนูแรกนะครับ ก็จะเป็นaimbot work แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวลอง run ดูนะ ชึบ run ดู โอ้ ผมน่าจะเขียน ผิดนะ เดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงว่า <laughs> ไอ ภาษา Lua เนี่ยมัน if มันเขียนยังไงนะครับ โอเค คือ if เนี่ยมันต้องใส่วงเล็บด้วยนะ มันต้องใส่วงเล็บด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับ ชึบ ดู ยัง error อยู่ น่าจะเป็นที่ end ใช่ไหม ลายที่ 6 นะครับ บรรทัดที่ 6 โค้ดของ บรรทัดที่ 6โอเค คือมันไม่ไอตรง elif แบบมันไม่ต้องมี then นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ชึบ โอ้ก็ยังผิดอีก ปริ้นอะไรเนี่ย ปริ้นบรรทัดที่ 9 นะครับ บรรทัดที่ 9 ปริ้นตัวนี้มันพังเนาะ โอเค else if เขียนติดกันนะครับ งงกับภาษานิดนึงนะ เขียนหลายภาษาก็ งงเลยทีนี้ อันนี้อะไรอีก บรรทัดที่ 9 เหมือนเดิมก็คือ print print ก็น่าจะถูกแล้วนะ ทำไมไม่ได้ then ผมไม่แน่ใจว่า then มันต้องลงมาข้างล่างเปล่านะ อ่ะลองดูก่อนแล้ว ลองดูก่อนแล้วกัน <laughs> อ่ะสิรอบนี้จะได้เปล่า อ้าว บรรทัดที่10 <laughs> บรรทัดที่10ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ คือ มันต้อง then มาแบบนี้หรือเปล่า ดูสิได้ไหมรอบนี้ อ่ะได้แล้วนะครับ คลิปแรกก็จะ ผิดพลาดนิดหน่อยนะ <laughs> โอเค ถ้าเกิดเรากด import นะครับ มันก็จะขึ้นว่า import work นะครับ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งใน if นั้นน่ะ เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราเนาะ สมมติว่าเรากด esp มันก็จะบอกว่า esp work ตามที่เราเขียนนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.